เมื่อวันที่ 13 เมษายน บรรยากาศการเล่นน้ำสงกรานต์ของจังหวัดภูเก็ตหลายจุดเป็นไปอย่างคึกคัก โดยเฉพาะในเขตเทศบาลเมืองป่าตอง อำเภอกะทู้ จังหวัดภูเก็ต มีนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและต่างชาติ เดินทางไปร่วมเล่นน้ำที่ซอยบางลาเป็นจำนวนมาก ส่งผลให้การจราจรขาเข้าไปตามถนนเส้นทางหลัก เช่น ถนนราชอุทิศ 200 ปี และถนนทวีวงศ์ การจราจรเริ่มติดขัด รถทุกชนิดสามารถเคลื่อนตัวได้อย่างช้าๆผู้ที่เดินทางเข้าไปเล่นน้ำที่ซอยบางลาต้องใช้เวลาเดินทางนานเกือบชั่วโมง ส่วนในช่วงค่ำคาดว่ามีนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและต่างชาติเดินทางออกมาร่วมเล่นน้ำสงกรานต์ที่ซอยบางลาเพิ่มมากขึ้น บรรยากาศในวันมหาสงกรานต์ที่จังหวัดเชียงใหม่เต็มไปด้วยนักท่องเที่ยวชาวไทยและต่างชาติออกมาเล่นสาดน้ำสงกรานต์กันอย่างสนุกสนานโดยเฉพาะที่ถนนท่าแพข่วงประตูท่าแพและรอบคูเมืองเชียงใหม่บรรยากาศคึกคักส่งผลให้การจราจรติดขัดอย่างหนักเพราะนักท่องเที่ยวนั่งหลังรถกระบะที่บรรทุกน้ำเพื่อเล่นสาดน้ำรอบคูเมืองเชียงใหม่ขณะที่นักท่องเที่ยวต่างชาติถือปืนฉีดน้ำและถังน้ำขนาดเล็กปักหลักเล่นสาดน้ำทั้งบริเวณริมถนนและรอบคูเมืองเชียงใหม่นอกจากชาวเชียงใหม่และนักท่องเที่ยวจะออกมาเล่นสาดน้ำกันแล้วยังถือโอกาสรอชมขบวนแห่พระพุทธสิหิงค์และสรงน้ำพระพุทธรูปจากวัดต่างๆทั่วเมืองเชียงใหม่ที่อัญเชิญออกมาร่วมขบวนแห่ในช่วงบ่ายเพื่อความเป็นสิริมงคลแก่ตัวเองและครอบครัวซึ่งขบวนแห่พระพุทธรูปถือเป็นไฮไลท์สำคัญในงานประเพณีปีใหม่เมืองเชียงใหม่ที่จัดมาอย่างต่อเนื่องยาวนาน ส่วนสภาพอากาศวันนี้ค่อนข้างร้อนอบอ้าวแต่ท้องฟ้าเปิดแตกต่างจากช่วงสัปดาห์ก่อนที่ท้องฟ้าถูกปกคลุมด้วยหมอกควันสีเทาโดยค่าฝุ่นละอองขนาดเล็กหรือ PM 2.5 อยู่ในระดับสีเหลืองและสีส้มหรือคุณภาพอากาศปานกลางซึ่งเริ่มมีผลกระทบต่อสุขภาพ PM 2.5 ที่ตำบลศรีภูมิอำเภอเมืองเชียงใหม่อยู่ที่ 36 ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตร ตำบลช้างเผือกอำเภอเมืองเชียงใหม่ 40.0 ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตร ไปกันที่จังหวัดอ่างทองที่บริเวณตลาดเกษตรสุวพันธ์เมืองทองตำบลตลาดหลวงอำเภอเมืองขบวนแห่พระวัดต้นสนและขบวนแห่พระวัดสนามชัยที่มีพระพุทธรูปสำคัญจากวัดประดิษฐานอยู่บนรถยนต์ตกแต่งสวยงามตามด้วยขบวนนางรำดนตรีแห่ไปรอบเมืองอ่างทองซึ่งมีประชาชนพ่อค้าแม่ค้าและนักท่องเที่ยวออกมาร่วมสรงน้ำพระเพื่อความเป็นสิริมงคลตามประเพณีวันสงกรานต์ที่ยึดถือปฏิบัติสืบต่อกันมาเป็นการสักการะขอพรเนื่องในวันปีใหม่ไทยโดยตลอดเส้นทางที่ขบวนเคลื่อนผ่านมีชาวบ้านพ่อค้าแม่ค้าและนักท่องเที่ยวมาร่วมสรงน้ำกันอย่างสนุกสนานชุ่มฉ่ำกันทั้งเมือง ส่วนที่จังหวัดนราธิวาสเขตอำเภอเมืองมีการปิดถนนวัดประชาภิรมย์เขตเทศบาลเมืองนราธิวาสซึ่งเป็นที่ตั้งของถนนข้าวเกรียบที่ถูกตกแต่งด้วยธงกระดาษสีสันสวยงามเหมาะกับบรรยากาศเนื่องในเทศกาลสงกรานต์ ขณะที่บ้านเรือนสองข้างทางต่างนำอุปกรณ์ใส่น้ำมาวางหน้าบ้านเพื่อร่วมสนุกกับประชาชนที่เดินทางมาสาดน้ำสงกรานต์ตามถนนข้าวเกรียบแห่งนี้ส่วนด้านการดูแลความปลอดภัยนอกจากปิดเส้นทางจราจรแล้วเจ้าหน้าที่คอยตรวจตราความเข้มงวดของทุกคนที่จะเข้าร่วมสนุกตลอดเส้นทาง ส่วนที่ภาคอีสานไปที่จังหวัดนครราชสีมาที่บริเวณลานเมนพรหมทัตโบราณสถานเมืองพิมายเปิดโครงการสืบสานประเพณีวันสงกรานต์มหาสงกรานต์เมืองประวัติศาสตร์พิมายจัดขึ้นระหว่างวันที่ 13-15 เมษายน 2567 โดยแต่ละชุมชนในอำเภอพิมายจัดขบวนแห่จากชุมชนไปรอบๆปราสาทหินพิมายและมีขบวนแห่พระพุทธรูปจากวัดดัง 5 แห่งประจำอำเภอพิมายให้ประชาชนได้สรงน้ำพระเพื่อความเป็นสิริมงคลในวันปีใหม่ไทย นอกจากนี้ยังมีขบวนแห่นางสงกรานต์หนูน้อยสงกรานต์นางงามดาวค้างฟ้านางงามกล้วยไม้ประจำปี 2567 และขบวนแห่ของนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติและแรงงานต่างด้าวมาร่วมสร้างความสนุกสนานให้กับงานเทศกาลสงกรานต์ปีนี้นอกจากนี้ยังมีขบวนสามล้อปั่นหนึ่งในสัญลักษณ์การท่องเที่ยวเมืองพิมายมาปั่นนำนักท่องเที่ยวเที่ยวชมเมืองปราสาทหินโบราณขนาดใหญ่ที่สุดในประเทศไทยซึ่งขบวนแห่มหาสงกรานต์เมืองประวัติศาสตร์พิมายได้แห่ไปรอบตลาดเมืองพิมายก่อนวนไปรอบปราสาทหินพิมายเพื่อให้ประชาชนที่เล่นน้ำโดยรอบตัวปราสาทได้สรงน้ำพระพุทธรูปและเล่นสาดน้ำกันอย่างสนุกสนานเป็นการประกาศว่าเทศกาลการเล่นน้ำสงกรานต์ปีนี้ที่อำเภอพิมายเมืองประวัติศาสตร์นับพันปีได้เริ่มขึ้นอย่างเป็นทางการแล้ว
ดูคลิปจบแล้วนะครับ อย่าลืมกดติดตามและสมัครสมาชิก YouTube มติชนทีวีโดยการสแกน QR Code ด้วยนะครับ